นี่เลยครับเพื่อนๆคลิปนี้มาแบ่งปันนะครับวิธีตุ๋นไข่แบบไหนไม่ให้มันด้าน ให้มันนุ่มให้มันเด้งแบบนี้ทั้งวันเลยครับดูความเด้งนะครับดูความเด้งของเขานี่ครับ ตุ๋นแบบไหนยังไงดูในคลิปเลยครับเพื่อนๆคลิปนี้มาแบ่งปันนะครับมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับนี่ครับ มาเพื่อนๆคลิปนี้เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับวิธีตุ๋นไข่วันนี้จะตุ๋นไข่ให้หลานกิน ตุ๋นไข่แบบไหนไม่ให้มันด้าน ให้มันนุ่ม ให้มันนุ่มทั้งวันเลยถึงมันจะเย็นมันก็นุ่มเคล็ดลับง่ายๆครับเพื่อนๆวิธีตุ๋นไข่ เราเคยไปซื้อที่ร้านเลขเจ็ดมากินนะ นะไอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะนะ ไข่เขาจะนุ่มมากวิธีการทำง่ายๆลุงติจะบอกเคล็ดลับให้ครับนี่ครับมีแก้วสองใบมีไข่ประมาณผมจะใส่ในแก้วนี่แหละตวงเอามาดูกันเลยวิธีทำเพื่อนๆ ผมเตาะเลยนะ เตาะไข่ใส่แก้วนะเพื่อนๆทำไมต้องเป็นแก้วดูเอานะ
ใช่ไหม
สี่ใบประมาณนี้เพื่อนๆน้ำ ใส่ลงไปเลยเพื่อนๆ เคล็ดลับง่ายๆนะเพื่อนๆวิธี ทำให้ไข่มันนุ่มมันไม่ด้านบางทีเรา ตุนออกมาแล้วมันด้านมันเย็นแล้วมันด้านมันแข็งโป๊กเลยนี่เพื่อนๆตวงให้เท่าๆกันนี่ ระหว่างไข่กับน้ำให้เท่าๆกันแบบนี้ น้ำจะน้อยไปนิดนึง
ใช่เหรอ
น้ำจะน้อยไปนิดนึงกีตาร์บังกล้องปู่
แต่
นี่
ตั้งขึ้นไม่ได้อ่ะ
นี่ครับเพื่อนๆระหว่างน้ำกับไข่นะ นี่เลยสองแก้วเท่าๆกันเลยน้ำกับไข่
โอ้ อย่าบอก
อ่าเพื่อนๆตอนนี้ เทรวมกันเลยเพื่อนๆนี่เลยผมจะตีในในชามนี้
อุต้า
ตีในชามนี้
อุต้า
ใส่ไป
อุต้าทำได้ปะ
ไม่ได้ครับ อ่าใส่น้ำไปอย่างละเท่าๆกันเพื่อนๆแล้วมันจะนุ่มมากไข่เคล็ดลับง่ายๆเพื่อนๆที่เราไม่รู้ อีกเยอะแยะมากมายมันบังกล้องไอ้กีตาร์
หยิบเยอะ
อ่ะ เอาตีครับ บูให้ตี อ่ะปรุงเครื่องไปเลยอ่ะตอนนี้ ตั้งหม้อเลยเราเอาลงหม้อเลยเพื่อนๆนี่หม้อตั้งไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะจริงไหมเพื่อนๆคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นที่ไม่รู้ด้วยนะครับเนี่ยตามนี้เลยครับเพื่อนๆอ่ะปิดฝาไว้เลยตอนนี้ยี่สิบนาที อ่ะตุ๋นไปได้สักพักแล้วเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปดูกันเอาใบผักชีใส่ลงไปจะได้หอมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเพื่อนๆนี่ใส่นี้ลงไปหน่อย มันจะได้มีความหอมลงไปหน่อยมันจะได้มีความหอมเพื่อนๆนี่ มันจะนุ่มทั้งวันเลยครับสูตรนี้ครับเพื่อนๆนี่เลยอ่าเดี๋ยวเราค่อยดูตอนยกขึ้นมาอีกทีนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวค่อยดูตอนยกขึ้นมาอีกที เป็น อ้าวเรียบร้อยครับเพื่อนๆนี่ยกขึ้นมาแล้วนี่ดูความเด้งของเขาเนี่ยดูดิ ความเด้งของเขา สูตรนี้รับรองครับเพื่อนๆนุ่มทั้งวันไม่มีด้านเหมือนที่เราเคยตุ๋นแบบทั่วๆไปนะครับเนี่ย สูตรเดียวกันกับร้านเลขเจ็ดเลยครับเนี่ยเนี่ยดูความเด้งเถอะครับนี่ นี่ดูความเด้งของเขา จะนุ่มมากเด้งมากเลยครับ เนี่ยเนื้อของเขาจะเนียนมากเลยครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยนี่ดูความนุ่มนะครับเพื่อนๆ เนี่ย นี่ดูความนุ่มนะครับเพื่อนๆสูตรนี้ จะเด็กชอบครับมันจะนุ่มไข่ตุ๋นจะไม่ด้านครับเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นๆดูด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ความเด้งสั่นดึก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 เลยครับไม่มีด้านอยู่แบบนี้ได้ทั้งวันครับเพื่อนๆอ่ะแค่นี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ